ครับสวัสดีครับพอกับรถ ศรียาทำมาหากินคือเก่าครับเนาะวันนี้ผมจะพามา ยามเอียนคือเก่านะครับเนาะกูเอียนคือเก่านะครับนี่นะครับ อ่า ดูสิหลังแรกแหกมันเป็นจังได คือจ้าวาวหรือเป็นจังไดนะครับนี่นะครับ บรรยากาศกับจังที่นะครับมุดป่ามุดดงคือเก่านะครับเนาะ เออ เอา โอ้ย บุกป่าพาดงคือเก่านะครับ โอ้ ข้างบนนี่ก็ มีแต่กกไล่นะครับ โอ้งัดจนลมลง ดูสิว่าหลังแรกเป็นจังได โอ้ โอ้ โอ้โดนโดนโดน นี่นะครับฟังเสียงครับ นี่ครับโอ้โดนครับโดนครับหลังแรกมาแล้วครับ อ่ะหลังแรกก็มาแล้วครับ ไปต่อนะครับ โอ้โหหลอดอุโมงค์ของเขานะครับ หลอดไปเลยอุโมงค์เนี่ย โอ้เบื้องหลังที่สองก่อนครับเนาะ จะเป็นจังได โอ้โหหลอด นี่ครับหลังที่สองนะครับ ดูสิครับมันเป็นจังได โอ้ยมันจะโคยลุ่มนะครับ โอ้ ไอ้จุด นี่จรี โอ้โดน โอ้โดนโดนครับโดน โอ้โดนครับโดนโดน เดี๋ยวไปบนทางบนครับ นี่นะครับ โอ้ โอ้สองหลังเอาแล้วได้แล้วครับ อ่ะไปต่อนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะตัดเอาก่อนครับจะลงปลานะครับ โอ้ยจริงๆแล้วครับลงห้วยลงหองนะครับ การทำมาหากินกันยังซี่แหละครับ นี่ลงห้วยลงหองไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นี่ก็ห้วยกับน้ำแห้งมาแล้วครับนี่ โอ้โห โอ้โห ฮะสอดเพชรแล้วครับ อ่ะ โอ้ย ประคัดนะจะน้อยนะครับหนทางก็ได้ ฮะ ฮะ จะเอาไว้นี่ก่อนนะครับ เอาไว้นี่ก่อน ได้สองหลังแล้วครับ อ่ะไปต่อนะครับ ครับ มานี่อีกครับ <coughs> มานี่อีกแล้วหมานบอ นึกเบิ่งแล้วมันเป็นจังได มันจะคืออยู่บ่ อ่ะ หลังนี้จาวาวนะครับ ไปต่อ นี่ครับมามาเบิ่งหลังนี้อีกครับ โอ้ยหลังนั้นจาวาวไปแล้วล่ะ บ่มีเอียนนะ เดี๋ยวผมดูก่อนครับ ครับหยามมาหลายแล้วครับโอ้ยจาวาวจาวาวมาเลยนะครับ ไปเรื่อยๆ ปลาบอนกำปนันลองเบิ้งมีบ่ปลาบอนนี่ นี่ครับ อีกจาวาวอีกไปจ้ะ โอ้โดนโดน โดนครับโดนครับโดนครับตัวนี้โดนครับ นี่ครับ <coughs> โอ้ยกำลังได้สามหลังอยู่นะครับอ่ะโอ้โหจะเบิดเลยไปต่อครับ ครับนี่ก็มาสอดให้เองมองนะครับเนาะ นี่นะครับ เห็นละ โอ้นี่นี่นี่ โอ้ย โอ้โดนโดนโดนครับโดน ตัวนี้โดนครับตัวนี้โดนครับ เอออีกาหมานเสียบ้างเถอะ ไปต่อครับ นี่นะครับ มาเบิ่งนี่อีกหลังหนึ่งครับ โอ้ฟ้าตอนเหลือแต่หน่อยเดียวหนึ่งมันจะมีเอียนบโน่ โอ้โดนครับ แม่นบอกว่า โดนหรือไม่โดน โอ้โดนโดนโดน โดนครับโดนครับโดนครับโดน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 อีกาเออเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วนี่ นะครับอ่ะไปต่อครับ มาลุ้นหลังนี้ น้ำกันนะครับว่ามันจะหมานบ่นะครับโอ้ยหนทางก็ได้ คึกคักคึกคักคือหยังนี่ โอ้ โดนโดนครับโดนครับหลังนี้ก็โดนครับ หลังนี้โดนครับอ่า มาเลยมาเลยไปเลยครับ ครับ ครับทั้งหมดก็ได้ ห้าลูกนะครับเนาะวันนี้ได้ห้าลูกนะครับลูกละโตกับพระเจ้านะครับผมผมหูกันเนาะนะครับ อ่ะ ลูกละห้าตัวก็ลูกกันได้บ่เจ้ากันนะครับ ทางหลังผมเนี่ยบ่ถือนะครับ โอ้ปูปูปู ปูก็ขึ้นพ่อปูตัวนี้ อ่ะหนึ่งโตแล้วครับ สองโต อ่ะนี่ลูกละโตแล้วมั้ง ครับ โอ้ย สองโอ้ หลังนี้ได้สองโตนะครับหลังนี้ โอเคหลังนี้ โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว หัวมันหันออกมากันสัน เลย หัวโอ้ ออกจนได้ โอ้ นี่นะครับโอ้ ตัวนี้ใหญ่เติมนะครับตัวนี้ ตัวนี้คือเก่านะครับโอ้โห อ่า โอ้หลังละโตอีหลี โตสี่ตัว เยอะออกยากได้ได้ล่ะ นี่ ใช้จะโตแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้เจ็ดโตนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ได้เจ็ดโตครับ ถึงห้าหลังได้เจ็ดโตฮ่าแล้วอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอยู่บ้านนะครับเนาะ ตัวตัวใหญ่มาใหญ่นะครับ เอา คลิปนี้ผมก็จะฝากคำนี้นะครับเนาะ ครับฝากคำนี้แหละครับเพราะว่ามันสวยแล้วครับเนาะ เจอกับผมใหม่ครับคลิปหน้ากับรถ ศรียาทำมาหากินเก่าครับคลิปนี้คำว่า สวัสดีครับ ครับได้ประมาณนี้แหละครับ ได้ประมาณนี้ครับประมาณนี้แหละครับตามที่เห็นนะครับเอาไปก่อนนะครับ